เพื่อนเเพื่อนูานนบ้ามาแต่แรกมาชิเอามาที่งแบเดินกันไงคยคาแล้วแม่ปซูนะขายดีขายดไปบ่อาแ้วบไงหาเลยอะ ไม่ยากไม่ยากไม่ยา มีดบ่ได้เยอกได้เยอะเอาเอาพี่น้องเอ้เนาะก่อนอื่นกราบทักทายสบายดีเด้อกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ่อกับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยพบพ่ออยู่ในช่วงบรรยากาศตอน เสาวๆเนาะมื่อวันอังคารพี่น้องเอ้ยมื่อเช้านี่กั้นใจป้อตุเห่หัวเลยมื่อเช้านี่ลดลมคึ้นวารีบุได้มาถ่ายเลยพี่น้องเ,ยองเยรรยยลงเยโอ้ยหแบบกะเลยเนะาะพากันพี่เอาขึ้นบุญทอแต่ว่าเจ้าของตื่นแต่เช้าเลยเป็นมันสวยยันเป็นบุษัน,น,นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทั้ทงสามีนายสบายดีสบายดีสบายดี <laughs> อ่าเนาะอาทิตย์ที่แล้วนี่โบได้ถ่ายเลยโบได้ถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องกิฟตี่ดาวเบิ้องได้ชมอ่าเมื่อวันนี้จะว่าได้อ่าวากับจังเจ้าของทีเพิ่นอยู่ข้างนอกมั่งหัวพี่น้องเลยเนาะเอามาขายอยู่นี่้มาสนธนะอ่าก็เลยอ่าตัวนี้เป็นอ่าก้นจ้องญ่เนาะเต็นบอได้กับอะไรแบบพนทุกคนเลยจังเลยย่อเสียดกลางไว้พี่น้องเลยเนาะอ่า เอาๆตรงไีก <Es> <an> ็ได้ก็กลังใจให้นเด้อพี D ่น้องเด้อเนาะแต่ว uh ่าอยู่ในช่วงช่วงนี้ผลแบบนี้เนาะอาทียังาบได้ที่โบใครที่ได้คนใส่ดีจุได้สิ่งนี้เนาะแต่ว่ารื่ด้ๆบได้ยอยู่ในช่วง Để em một cái đâu thể tiết em chọc nhau lấy em lấy em này nó ngon เบิ้งลูกองนี่เบิ้งลูกทองแกจะจะได้ไหมเนี่ยาวันน้ขึ้นต้อยทุกคนเฮ้ยวัวจะมา่เื้อบางมือปะนีะ่นี่ยซีลาวุ้ยบลเออซีลาเป็นเออเ ซีซาซีซ่บอกซีซิ่งเอาเงินนึ่งนี่มาบ่มาเน้าใหมม่ดุมดุมแบบนี้เนยฮ่าฮ่อฮ่มาทำไบ่ ห so ้ยมกู่ขอทั้งต้องไปเมือกันไปคนสุดทนยครับเพื่อนป็นเพื่อนคุหาบ้างมาตไหนมาชิดขวาเอามาดึแฉบเดไงแบเดิน

กันฟ้ากันเราลองยาอนเ้ากันอะไรข้นเหาข้นวันนี้ออกงานเลยเรไปเพืองแก้วไปทัชมาอาไรแบนี้ปั้นดึงกันไหนลูกหาดูเห็นเนาะดูเ็นเนาะ่อตาเลยนะหวานไหมอนเน

bưng đึก bưng Quýt V 5000เด้อ được เด้อ16 ไปบ่กินเนาะกินเนาะไปไปยอดกินเนาะไปตัดไปได้ <laughs>

Hãy subscribe cho kênh ăn Mì Gõ Để không bỏ

đó nè cấp độ thứ lại woa mà nắm cổ đi bên cạnh phim lố

đây khay bay à đây lưỡi hàng bò bò ban đây bộ, bộ này, thì đang đó bò đây ง่ายแล้วอ้าวมาจะเอามาบร่ไมเนี่ยนวดเหรียี่คสายเชนมันแพงงกินมันแพง้ยเลยเนาะเอาอี่กล ยังไงแทบมาเดิมาเดินนที่นัเลยนี่เอเดคอย очку bod rel ทางที่ได้ finden มาดูปั่น author ง wel ยนโท t r u s t e นะ т о ้ tamaul z a c ي ة b

นอ่อนเด้อมันอ่อนบัดเฮาใจตู้แท้มันเดือดน้องนะครโอเคโอเคโอเคเคพน้องเอ้ยเะคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะาากได้เดี๋ยวสิได้เก็บคนได้พี่น้องเอ้ยบดนี้ก็ได้เนาะบ่บันไดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้แต่ว่ากอ่าเรื่อยๆไปเนาะพี่น้องเอ้ยเอาสําหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อติดตาม អញ្ចឹងសូមគិតតទៅសម្រាប់គីននេះអង្គក່າវថាសបាយនេះសបាយនេះពីងអើយ